สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์ สายลุยครับเครื่องมือเกษตรทำกินนะครับพรรธน์พลคนรากหญ้าคลิปนี้จะพาทุกคนมาอัปเดตมาดูรถไถดัดแปลงนะครับคันนี้เป็นรถของค่ายไหนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนแต่ว่าคันนี้ผมลงโพสต์ขายไปหลายครั้งแล้วนะครับยังไม่มีเจ้าของแต่คลิปนี้มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 67 นี้ผมจะนำไปส่งที่บ้านทราบตำบลดู่อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแต่ก่อนที่จะไปส่งผมจะมารีวิวให้กับทุกคนได้รับชมกันก่อนเผื่อคนที่เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่หรือว่ามาเป็น FC ของผมใหม่ๆที่มีเงินทุนน้อยๆนะครับอยากจะได้รถไถดัดแปลงคันนี้แบบนี้นะครับไม่ใช่คันนี้แบบนี้เอาไปไว้ในนาในสวนครับผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างรถไถดัดแปลง ของไทยที่ดัดแปลงขึ้นจากรถไถเดินตามกับรถญี่ปุ่นมือสองจะเป็นสองเพลาก็เลยก็ดีหรือว่าเป็นเพลาเดียวก็ดีนะครับความแตกต่างกันมันมีหลายอย่างนะครับก็ค่อยศึกษาไปนะครับแต่ถ้าความรู้สึกผมบอกว่ารถแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าดีกว่าตรงไหนก็คือ ข้อดีก็คือว่าเวลาเสียมามันสามารถที่จะซ่อมแซมง่ายนะครับรถนี้ไม่มีอะไรเลยรถประเภทนี้นะครับที่มันจะเสียก็จะมีพวก เหล็ก คานหน้าเหล็กหน้าเหล็กหลังที่มันบางช่างเขาใช้แบบ เหล็กบางมันก็จะเสียมันก็จะหักแค่นั้นเองแต่พวกเครื่องพวกเกียร์ โอกาสเสีย แทบจะไม่มีเลยนะครับนานเลยฮะถ้าคนที่มีรถไถเดินตามจะคงจะรู้ดีนะครับว่าบางคนซื้อมา 20 ปียังไม่เคยซ่อมเครื่องก็มียังไม่เคยซ่อมเกียร์ไม่เคยเปลี่ยนซีลก็มีนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนไปรับชมกันนะครับถ้าใครที่ชมคลิปนี้แล้วอยากได้แบบนี้อยากได้ช่างไหนโทรติดต่อ หาผมได้เลยตามหมายเลขโทรศัพท์นี้ฮะ 0915995498 เดี๋ยวผมจะวางไว้ที่หน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับจะไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ดูกันเลยครับคันนี้ครับเป็น รถไถดัดแปลงครับค่ายของช่างไก่วังดินนะครับ เครื่องเป็นเครื่อง RT 90 ครับหรือว่า RT 9 แรง โครงเป็นของอยุธยาแท็กเตอร์ฮะ โครงเป็นของอยุธยาแท็กเตอร์ ทั้งโครงและเครื่องนี้เป็น เครื่องมือหนึ่งนะครับ ที่เจ้าของเดิมซื้อมาตั้งแต่เป็นมือแรกเลยไม่เคยซื้อต่อมาจากที่ไหนนะครับ แต่ว่าผ่านมาประมาณเกือบ20 ปี 20 กว่าปีแล้วนะครับ แต่ว่าสภาพยังดียังใช้งานได้ปกตินะครับ ก็เลยนำมาดัดแปลงเป็นรถไถเดิน จากรถไถเดินตามธรรมดานะครับมาดัดแปลงเป็นรถไถนั่งขับในสภาพเช่นนี้นะครับ รถคันนี้เป็นค่ายของช่างไก่วังดินนะครับ คันนี้ดูด้วยตาเปล่า จะ เป็นรถที่มีความยาวสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าจากจุด center ตรงนี้นะครับ จากจุด center ตรงนี้มาจนถึงจุด center ตรงนี้นะครับเดี๋ยวดับเครื่องก่อน จากจุด center หน้าถึงจุด center หลังของดุมล้อนะครับ ความยาวอยู่ที่1เมตร55เซนติเมตรนะครับถือว่าเป็นรถที่มีความยาวพอสมควร สาเหตุที่ยาวเพราะอะไรเพราะว่า ต้องการที่จะเพิ่มความสะดวกสบายในการนั่ง1 2 1นะฮะ2ไอ้ตรงนี้เอาไว้สำหรับติดตั้งเครื่องสูบน้ำได้นะครับ เขาเรียกไอ้อะไรนะปั๊มหอยโข่งอะนะครับสามารถติดตั้งตัวนี้ได้ในความกว้างประมาณ30เซนติเมตรนะครับ ถึงยาว ถึงเป็นรถที่ยาวกว่าปกตินะฮะ คันนี้ มีเจ้าของแล้วนะครับ ส่วนกระทะนะครับ กระทะนี่เป็นกระทะ6ล้อนะครับ ไม่ใช่กระทะล้อหนีบนะไม่ใช่กระทะล้อหนีบนี่เปลี่ยนเป็นกระทะ6ล้อ สามารถถอดเปลี่ยนเองได้นะครับ ถ้าคนที่มีความสามารถ ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรมากเลยครับมีแค่ค้อนกับเหล็กไม่กี่ชิ้น เป็นเครื่องธรรมดานะครับ บางคนที่ไม่เคยเข้าใจในเรื่องรถไถดัดแปลงนะครับ ว่าอยากได้เป็น4x4หรือโฟวินนะครับผมบอกได้เลยครับว่า ความจำเป็นไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะถ้าใครอยากจะรู้เกี่ยวกับ4x4สอบถามผมได้นะครับ เพราะผมรีวิวมาทั่วประเทศ มีที่น่าเชื่อถือได้อยู่มีอยู่ที่เดียวที่ผมไปรีวิวมานะครับร้านที่ทำเป็น4x4 รถทำมาได้แค่ปีเดียวนะครับ รถทำมาได้แค่ปีเดียวใช้งานปีแรกก็ไม่ได้ใช้งานสมบุกสมบันนะไถไม่ถึง1ไร่ด้วยซ้ำไปนะมาจอด พอดีลุงเขา อายุมากแล้วแล้วก็ ไปอยู่กับลูกกับหลานนะฮะก็เลยต้องการขาย สภาพก็โอเคเลยนะครับเรียบร้อย พร้อมใช้งานนะฮะใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนี่เป็นผาน2นะครับไม่ใช่ผาน3หรือว่าจะเอาไปต่อเพิ่มเติมได้นะครับตรงนี้ ถ้าเราจะไปต่อเพิ่มเติมแล้วก็เอามาต่อตรงนี้นะครับขยับผานตัวนี้ออกไปข้างไว้หลังสุดนะเพราะมันมีผานขี้เมา แล้วก็เอามาแบบนี้เอามาใส่อีกตัวหนึ่งนะฮะสามารถที่จะต่อได้บางคนถามว่า เอาไปปั่นโรตารี่ได้ไหมได้นะครับ แต่รถไถดัดแปลงทั่วไปนะครับที่เขาใช้ปั่นโรตารี่กันก็คือเขาใช้ตัวนี้นะครับในทุกคนเนี่ยใช้ร่องสุดท้ายนะ เชื่อมโยงสายพานออกมาแล้วก็มีไอตัวโรตารี่เขาก็จะทำมูเล่อีกตัวหนึ่งนะฮะเอาไว้สำหรับปั่นโรตารี่ปั่นได้นะครับ แต่ว่าต้องซื้อโรตารี่เพิ่มเอานะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนฮะ ตอนนี้ผมก็ กำลังจะประดิษฐ์อีกคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้ก็เจ้าของมีเจ้าของแล้วนะครับ ส่งวันอาทิตย์นี้นะครับวันอาทิตย์ที่11นะครับเนี่ยคันนี้จะเอาไปส่งวันอาทิตย์ที่11กุมภาพันธ์นะครับจะเอาไปส่งที่ อำเภอบ้านซาดนะครับตำบลดู่อำเภอจตุภาคพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ คุณพี่อำพร ดวงผุยนะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับถ้าต้องการรถไถดัดแปลงของค่ายไหนนะฮะติดต่อสอบถามผมได้เลยผมให้คำแนะนำได้ทุกอย่างนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ